แม่อุ้มลูก ยี่สิบกว่าปีก่อนผมได้ไปงานโรงงานแถวเพชรเกษม จึงไปหาห้องเช่าแถวนั้นอยู่ งานที่ทำก็พนักงานคุมสายการผลิตรองเท้าแตะที่ใช้ในโรงแรมและโรงพยาบาล เป็นโรงงานเล็กๆ มีพนักงานไม่ถึงห้าสิบคน แต่งานก็เยอะ หัวหน้ามักให้ผมทำงานกะดึก ซึ่งเลิกเที่ยงคืน ตัวผมเองก็ไม่เกี่ยง มีอยู่คืนหนึ่ง หลังเพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่กี่วัน เพื่อนร่วมสายการผลิตคนหนึ่งไม่สบาย ขออาศัยมอเตอร์ไซค์ผมไปส่งที่บ้านหน่อย บ้านเขาใกล้โรงงาน ปกติผมจะไปอีกทาง ห้องเช่าของผมห่างจากโรงงานประมาณสามกิโลเมตร เขาบอกให้ผมเข้าซอยหนึ่ง ว่าเป็นทางลัด เดี๋ยวเขาจะบอกทางให้ ผมก็ทำตาม แต่ก็ง่วงเหลือเกิน ถนนในซอยขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ต้องคอยหลบหลีกจนน่าหงุดหงิด ยิ่งตอนนั้นหน้าฝน ผมอยากจะหักเลี้ยววิ่งกลับเลยด้วยซ้ำ แต่รับปากไปแล้วก็ต้องทำให้ได้ เมื่อนึกภาพต้องกลับมาล้างรถ ผมหงุดหงิดซ้ำขึ้นมาอีก รถก็รถใหม่ เพิ่งซื้อไม่ถึงครึ่งปี เมื่อไปถึงหอพักของเพื่อนแล้ว ผมจึงรีบกลับทันที ระหว่างที่รถวิ่งมาถึงกลางซอย ซึ่งไม่มีไฟทางอยู่แล้ว เป็นซอยเปลี่ยว บ้านคนไม่ค่อยมี แต่ละหลังก็ห่างกันมาก ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กเดินอยู่ ท่าทางดูร้อนรน เหลียวขวา แลซ้าย เหมือนจะหาคนช่วยอยู่ข้างหน้า ผมนึกจะขี่ผ่าน เพราะอย่างที่บอกว่าง่วง แต่ใจหนึ่งก็สงสาร จึงหยุดรถถาม มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เธอหันมาบอกผมว่า ช่วยไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ ลูกฉันตัวร้อนจี๋เลย ผมตอบกลับทันที ขึ้นมาเลยครับ โรงพยาบาลไหน ที่ไหนก็ได้ค่ะ ฉันไม่รู้จักสักแห่ง พอดีไม่ใช่คนแถวนี้ ผมร้องอ้าว ตัวผมเองก็ยังใหม่กับแถวนั้น สมัยนั้นเพชรเกษม ช่วงซอยร้อยยี่สิบกว่าๆขึ้นไปจะเปลี่ยวมาก แม้จะออกมาถึงหน้าถนนเพชรเกษมแล้วก็ตาม ก็ยังเปลี่ยวและมืดอยู่ โรงพยาบาลเดียวที่ผมรู้จัก ก็อยู่เกือบถึงแยกท่าพระ แล้วผมจะทำยังไงดี ดึกขนาดนี้จะมีคลินิกเปิดหรอ หันไปมองเห็นเธอร้องไห้ระริกระริก พลางช้อนตัวลูกให้กระชับอก กว่าจะบิดมอเตอร์ไซค์ไปถึงแยกท่าพระ นานมาก งั้นตระเวนหาแถวนี้ละกัน ผมนึกพลางเรียกหญิงสาวกับลูกให้ขึ้นซ้อน กว่าจะผ่านถนนในซอยที่ขรุขระก็ใช้เวลานานแล้ว เมื่อถึงหน้าปากซอย เธอบอกลูกเธอตัวร้อนจี๋มาก ผมรีบเร่งบิดคันเร่ง แต่ถนนก็มืด นานๆจะมีรถผ่านมา ผมก้มดูไมล์น้ำมัน ก็เห็นว่าน้ำมันใกล้หมดอีก ยุ่งละสิคราวนี้ ต้องรีบหาปั๊มเติม สมัยนั้นปั๊มที่เปิดทั้งคืนก็น้อย แต่ก็จะต้องหา ทำอย่างไรได้ ผมขี่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ เรื่อยๆ น้ำมันก็ใกล้หมด แต่ก็ยังไม่เจอปั๊ม ผมตัดสินใจจอดรถ แล้วบอกหญิงสาว เดี๋ยวผมช่วยโบกรถเก๋งที่ผ่านมา แล้วขอความช่วยเหลือจากเขาดีกว่า พูดแล้วผมก็โบกทันที แต่ไม่มีรถผ่านมาจอดให้เลยแม้แต่คันเดียว ผมคิด ก่อนจะพูดว่า เอางี้ ขึ้นรถขี่ไปข้างหน้าหาปั๊ม หมดตรงไหนก็หยุดโบกรถตรงนั้น ถ้ามีปั๊ม ผมจะเติมแล้วรีบพาน้องกับลูกไปโรงพยาบาล ไกลถึงท่าพระก็ยอม แล้วผมก็ขี่ไปข้างหน้า โดยมีเธอกับลูกซ้อนท้าย แต่ไปได้ไม่ไกล น้ำมันก็หมด ผมถามเธอว่าลูกเป็นไงบ้าง เธอย้ำแต่ว่า ตัวร้อนจี๋ ผมรีบโบกรถทันที กว่ารถจะจอด ก็คันที่หก รถคันนี้จอดแล้วถามผมว่า มีอะไรหรือ ถามผมก่อนที่ผมจะถาม ผมรีบพูดวัตถุประสงค์ เขาเหลียวขวาแลซ้ายก่อนจะพูดว่าไม่มีนี่ครับ ผมขมวดคิ้ว เขาพูดต่อ ผมเห็นคุณยืนพูดคนเดียวตั้งแต่ผมขับอยู่ฝั่งโน้นแล้ว ตอนแรกไม่อยากยุ่ง แต่แฟนผมบอกให้ไปดูคุณหน่อย ผมเลยเลี้ยวรถกลับมา ผมมากับผู้หญิงกับเด็กนี่ไง ผมชี้ข้างๆ เสียงผู้ชายคนขับรถพูดต่อ ไม่มีนี่ มีแต่คุณคนเดียวครับ หญิงสาวบอกให้ผมพาเธอไปโรงพยาบาลต่อ นี่ไง เธอบอกให้ผมพาไปโรงพยาบาล ผมหันไปบอกเขา ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มคนขับก็ลงจากรถ แล้วเอาอะไรคล้องคอผม ผมสะดุ้งตกใจ รู้สึกว่าตัวเองค่อยๆทรุดลงนั่งกับพื้น และเป็นเวลาพักใหญ่กว่าผมจะหายมึนหัว สักพักคนขับรถถาม ดีขึ้นยังครับ คุณคงเจออะไรสักอย่างแล้วล่ะ ผมมองที่หน้าอกตัวเอง เป็นสายสร้อยพระสามองค์ ชายหนุ่มพูดกับผม หลวงพ่อช่วยคุณแล้วล่ะครับ ผมมาได้สติรีบยกมือไหว้ขอบคุณเขา หญิงสาวกับลูกหายไปไหนไม่รู้แล้ว พรุ่งนี้เราคงต้องไปทำบุญให้เธอแล้วล่ะ ผมได้แต่นึกในใจ แล้วก็ถอดเอาสายสร้อยพระคืนเขา เขาให้ผมขึ้นรถไปปั๊มน้ำมันข้างหน้า ซื้อน้ำมันใส่แกลลอนที่เขามีในรถ แล้วกลับมาส่งผมตรงจุดที่ทิ้งรถไว้ ผมไหว้ขอบคุณเขาอีกครั้งอย่างสำนึกในน้ำใจ นี่เป็นเรื่องจริงที่เจอกับตัว เมื่อผมเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนคนนั้นกล่าวขอโทษผมยกใหญ่ เขาไม่นึกว่าแค่มาส่งครั้งแรก ผมก็เจอดีเลย เขายังเล่าต่อว่า ในซอยนั้นเคยมีหญิงสาวพร้อมลูกที่ป่วยจะพากันไปโรงพยาบาล แต่ถูกรถชนตายทั้งคู่ ก่อนที่วิญญาณเธอกับลูก จะวนเวียนหาคนไปส่งโรงพยาบาล ไม่ไปผุดไปเกิดเสียที ผมกลับไปในซอยนั้นอีกครั้ง ตรงบริเวณที่พบเธอ พลางจุดธูปบอกว่าผมจะทำบุญให้ ขอให้เธอไปผุดไปเกิดเสียเถิด เชื่อไหมครับ หลังจากจุดธูปบอกเสร็จ ระหว่างทางที่ผมกลับ ผมเห็นเธอพร้อมลูก ยืนไหว้ขอบคุณผม และเรื่องราวหลอนทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้